สวัสดีค่ะนักเรียนป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะมาเฉลยนะคะแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะพานักเรียนนะคะมาทำแบบบันทึกกิจกรรมที่หน้า สามสิบเอ็ด นะคะหน้า สามสิบ แล้วก็หน้า สามสิบเอ็ด นะคะนักเรียนจำได้ไหมคะครั้งที่แล้วคุณครูให้นักเรียนอ่านนิทานแล้วก็ให้นักเรียนทำหน้าที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ไปคร่าวๆก่อนใช่ไหมคะวันนี้นะคะนักเรียนมาดูกันนะคะว่านักเรียนทำถูกไหมนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำแล้วก็คิดวิเคราะห์กันนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูพานักเรียนนะคะ อ่านนิทานใช่ไหมคะอ่านนิทานเรื่อง หอยทากเต่าและหมูป่าใช่ไหมคะอ่าหน้าตาเป็นยังไง นักเรียนจำได้ไหมคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะมาทำกิจกรรมที่สามนะคะคำตอบที่น่าเชื่อถือนะคะ อ่า คำตอบที่น่าเชื่อถือนะคะกิจกรรมที่สามคำตอบที่น่าเชื่อถือเป็นอย่างไรนะคะครั้งที่แล้วนะคะเราอ่านนิทานเรื่องหอยทากเต่าและหมูป่าไปแล้วใช่ไหมคะเอ๊ทีนี้ หน้าที่สามสิบเนี่ยเราจะต้องตอบว่ายังไงคะนักเรียน หน้าที่สามสิบเราต้องตอบว่ายังไง นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะอ่าทีนี้นักเรียนอาจจะยังจำนะคะในนิทานเรื่องนี้ยังไม่ได้นะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูนะคะจะพานักเรียนนะคะไปอ่านนิทานนะคะหอยทากเต่าและหมูป่ากันนะคะอ่านักเรียนไปอ่านกันเลยนะคะ อ่านักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบไปแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หอยทากเต่าและหมูป่าเนี่ย เขาอาศัยอยู่ในไหนคะนักเรียน อยู่ในป่าใช่ไหมคะ เขาอยู่มาวันนึงเนี่ยเขาก็เลยอยากเกิด อยู่มาวันนึงเขาก็เลยสงสัยว่าใครวิ่งเร็วกว่ากันนะคะ ก็เกิดการประลองและท้าทายกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะอ่าแล้วทีนี้จัดประลองนะคะ แข่งขันโดยมีสัตว์ต่างๆเป็นกรรมการ สัตว์ต่างๆคือสัตว์อะไรนักเรียน สัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่านั่นเองนะคะ ให้สัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าด้วยกันเนี่ยเป็นกรรมการนะคะ โดยเริ่มจากจุดไหนคะนักเรียน ริมแม่น้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ต้นไทรใหญ่กลางป่านะคะอ่าทีนี้ย่อหน้าที่สองค่ะนักเรียน เมื่อแข่งขันใน เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นในตอนเช้าเป็นไงคะ ทั้งสามก็ออกวิ่งแข่งกันนะคะ พอวิ่งไปได้สักพักเนี่ย หมู ทั้งสามก็ออกวิ่งแข่งกันนะคะ แต่หอยทากเป็นไงคะ หอยทากมีขาไหมคะ ไม่มีขาค่ะนักเรียน หอยทากไม่มีขานะคะ แล้วก็การเคลื่อนที่ของหอยทากเป็นยังไง หอยทากเคลื่อนที่อย่างช้าๆใช่ไหมคะอ่า ต่อไปค่ะ เต่าและหมูป่าขาเป็นยังไงคะ มีขายาวนะคะ เต่าและหมูป่าเนี่ยมีขายาวนะคะ แต่ว่า แต่ว่าหมูป่าเนี่ยขายาวกว่าเต่าใช่ไหมนักเรียน หมูป่าขายาวกว่าเต่าใช่ไหมคะ เต่าจะขาสั้นกว่าหมูป่า อ่า ทีนี้ เต่าขาสั้นกว่าหมูป่า เต่าก็เลยเป็นยังไงคะ แต่มีสี่ขาเหมือนกันนะคะ เต่าก็เลยค่อยๆค่อยๆคลานไปนะคะ หมูป่าขายาวเป็นไงคะ ก็วิ่งแซงเต่าไปเลยนะคะ แต่ทีนี้หมูป่าเริ่มเหนื่อยแล้ว หมูป่าก็เลยไปพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมคะอ่าพอพักอยู่ใต้ต้นไม้เสร็จแล้วเป็นยังไงคะ หมูป่าไปพักอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะนักเรียน พอไปพักอยู่ใต้ต้นไม้ หมูป่าไปพักอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะนักเรียน หมูป่าก็ไปนอนพัก หมูป่าไปแอบหลับใต้ต้นไม้นะคะอ่ะ ทีนี้ เผลอหลับไปนะคะ ในขณะที่หมูป่าหลับ หอยทาก ในขณะที่หมูป่าหลับนะคะ นักเรียนหอยทากและก็เต่าก็เป็นไงคะ อ่า ก็ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไปจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วนะคะ ทีนี้หอยทากกับเต่านะคะ ใช้เส้นทางนะคะ ใช้เส้นทางต่างกันด้วยนะคะ หอยทากกับเต่านะคะนักเรียน หอยทากกับเต่าเนี่ยใช้เส้นทางต่างกัน เต่าค่อยๆลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำ ส่วนหอยทากเนี่ยเคลื่อนที่ อ่านักเรียนในขณะที่หมูป่าหลับเนี่ย หอยทาก และก็เต่าเนี่ยเป็นไงคะ จะใกล้เข้าเส้นชัยแล้วแต่หอยทากกับเต่าเนี่ยนักเรียนใช้เส้นทางคนละเส้นกันนะคะเต่าเนี่ยค่อยๆลัดไปทางริมแม่น้ำใช่ไหมคะส่วนหอยทากเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปทาง ส่วนหอยทากเนี่ยเคลื่อนที่ตรงเข้าไปในป่าเลยนะคะ ในขณะที่หอยทากค่อยๆเข้าเส้นชัยเนี่ยทันใดนั้นหมูป่าเป็นยังไงสะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็เลยรีบวิ่งไปถึงจุด แล้วก็รีบวิ่งไปจุดเป้าหมายเลยนะคะนักเรียนก็รีบวิ่งไป จุดเป้าหมายเลยนะคะสรุปได้ว่าหมูป่าเนี่ยใช้เวลาเข้าเส้นชัยเนี่ยแปดชั่วโมง หอยทากใช้เวลาห้าชั่วโมง และเต่าใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงนะคะนิทานเรื่องนี้นะคะนักเรียนดัดแปลงมาจาก นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านั่นเองนะคะะทีนี้นะคะเมื่อเรา ทำความเข้าใจในนิทานเรื่องนี้เสร็จแล้วนะคะดูซิว่าเกี่ยวอะไรกับ กิจกรรมที่สามนะคะ เกี่ยวอะไรกับกิจกรรมที่สาม นักเรียน เมื่อเราอ่านนิทานเสร็จแล้วเนี่ยเกี่ยวอะไรกับกิจกรรมที่สามคะทีนี้นะคะนักเรียนลองมาดูในแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบนะคะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนักเรียนอ่า ทีนี้ให้นักเรียนเปิดไปเลยนะคะในแบบฝึกหัดที่หน้าสามสิบนะคะคำถามเขาถามว่าอะไรคะนักเรียน คำถามเขาถามว่าอะไรคะ ในคำถามนี้เขาถามว่า บันทึกผลการทำกิจกรรมเนี่ยคำถามที่ตัวละครในนิทานสงสัยคืออะไร คืออะไรคะนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมนักเรียนตอบว่ายังไงคะอ่าคุณครูตอบว่า คำถามในตัวละครในนิทานสงสัยคือใครวิ่งได้เร็วกว่ากันนะคะ ผลการบันทึกกิจกรรมของคุณครูนะคะคำถามที่ตัวละครในนิทานสงสัยก็คือใครวิ่งได้เร็วกว่ากันนะคะหรือนักเรียนจะเขียนว่ากระต่ายเอ้ยไม่ใช่ค่ะขอโทษทีค่ะหรือนักเรียนจะเขียนว่าหอยทากเต่าและหมูป่าใครวิ่งได้เร็วกว่ากันอันนี้ก็เป็นคำถามนะคะอ่ะต่อไปค่ะเราก็มาวิเคราะห์นะคะข้อมูลในหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ หน้าที่สามสิบเอ็ดค่ะนักเรียน เห็นไหมคะหน้าที่สามสิบเอ็ดค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลของนักเรียนเป็นยังไงคะผลการวิเคราะห์ข้อมูลของนักเรียนเป็นยังไงคะข้อมูลของสัตว์ที่ได้จากการอ่านนิทานนะคะอ่าชนิดของสัตว์เราเอาหอยทากก่อนนะคะหอยทากเนี่ยนักเรียน หอยทากเป็นยังไงคะนักเรียนหอยทากลักษณะและการเคลื่อนที่ของหอยทากเป็นยังไงคะไม่มีขาเคลื่อนที่ช้าๆใช่ไหมคะเส้นทางที่ใช้คือ หอยทากใช้เส้นทาง หอยทาก หอยทากใช้เส้นทางไหนคะนักเรียน ตรงเข้าไปในป่าใช่ไหมคะหอยทากใช้เส้นทางคือตรงเข้าไปในป่านะคะอ่ะต่อไปค่ะ เวลาที่ใช้คือเท่าไหร่คะนักเรียนห้าชั่วโมงนะคะอ่ะต่อไปมาดูเต่านะคะ มาดูเต่าแล้วก็หมูป่าค่ะนักเรียน เต่า มาดูเต่าแล้วก็หมูป่านะคะนักเรียนเต่ามีลักษณะการเคลื่อนที่ยังไงคะนักเรียน อ่าเต่ามีลักษณะเป็นยังไงคะ ขาสั้นใช่ไหมคะและการเคลื่อนที่ของเต่าเป็นยังไงคะ คลานอย่างช้าๆใช่ไหมคะอ่าเส้นทางที่เต่าใช้ก็คือลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำนะคะลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำนะคะอ่ะต่อไปอีกค่ะ เวลาที่ใช้คือเท่าไหร่คะเต่า เจ็ดชั่วโมงใช่ไหมคะอ่าต่อไปเลยค่ะเราก็มาดู หมูป่านะคะอ่าเราก็มาดูหมูป่าค่ะนักเรียน หมูป่ามีลักษณะเป็นยังไงคะ ขายาว ลักษณะการวิ่งของหมูป่าเป็นยังไงคะ วิ่งเร็วใช่ไหมคะ เราก็เขียนว่า ขายาววิ่งเร็วนะคะ ต่อไปเส้นทางที่หมูป่าใช้คืออะไรคะ ตรงเข้าไปในป่านะคะอ่ะตรงเข้าไปในป่า และเวลาที่หมูป่าใช้คืออะไรคะแปดชั่วโมงค่ะ ทำไมถึงใช้เวลานานจังเลยคะหมูป่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าไปแอบหลับใช่ไหมคะอ่าหมูป่าเนี่ยไปแอบหลับอยู่ หมูป่าไปแอบหลับอยู่ที่ไหนนักเรียน หมูป่าไปแอบหลับที่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมคะอ่าหมูป่าเนี่ยนักเรียนไปแอบหลับนะคะที่ใต้ต้นไม้นะคะ ก็เลยใช้เวลาไปแปดชั่วโมง ทีนี้นักเรียนพอจะทราบไหมคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่า ทีนี้นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่า สัตว์ชนิดใดคะนักเรียนอ่ะระหว่างหอยทากเต่าและหมูป่าใครวิ่งได้เร็วกว่ากันทีนี้นักเรียนทราบไหมคะ แสดงว่าเวลาที่น้อยที่สุดอ่ะคนอ่ะสัตว์ที่ใช้เวลาที่น้อยที่สุดคือสัตว์ที่ชนะใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เมื่อเราอ่านไปแล้วเนี่ยอ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะคะนักเรียนคำตอบคืออ่าเมื่อกี้นี้โจทย์เห็นไหมโจทย์คืออยู่หน้าสามสิบทีนี้ข้างล่างข้างล่างหน้าที่สามสิบเอ็ดเป็นยังไงคะคำตอบคืออะไรวิ่งได้เร็วกว่ากันคะนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคือคืออะไรคะคำตอบคือคำตอบคือนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าอะไรคำตอบคืออะไรคะที่วิ่งได้เร็วกว่ากันคำตอบคือคืออะไรคะหมูป่านะคะนักเรียนหมูป่าทำไมคุณครูถึงบอกว่าเป็นหมูป่าคะทำไมคุณครูถึงบอกว่าเป็นหมูป่าคะเพราะว่าหมูป่าเป็นสัตว์ที่มีขายาวใช่ไหมนักเรียนหมูป่าเป็นสัตว์ที่มีขายาวใช่ไหมอ่าทีนี้นะคะทีนี้นักเรียนเข้าใจหรือยังคะหลักฐานที่นำมาสนับสนุนนะคะหลักฐานที่นำมาสนับสนุนคำตอบของคุณครูก็คือเพราะว่าหมูป่าเนี่ยมีขายาวนั่นเองนะคะหลักฐานในการสนับสนุนนะคะก็คืออันข้างล่างเลย อ่ะ คำตอบคืออะไรคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าคำตอบคืออะไรคะ อ่าคำตอบของคุณครูก็คือหมูป่านะคะอ่าต่อไปนะคะคุณครูขอต่อหน้าที่ อ่าคำตอบก็คือหมูป่าทำไมคุณครูถึงบอกว่ามีหมูป่า เพราะว่าอะไร เพราะคุณครูเนี่ยใช้หลักฐานการสนับสนุนก็คือรู้จาก ดูจาก เพราะว่าคุณครูทำไมถึงบอกว่าเป็นหมูป่าคะ เพราะว่าหมูป่าเนี่ยมีขายาว รู้ได้ยังไง อ้าว ก็คุณครูเห็นนี่ว่าหมูป่ามีขายาว ใช่ไหมคะ อ่า ส่วนหอยทากเนี่ยมีขาไหมคะ ไม่มีค่ะ แล้วเป็นเรื่องราวในนิทานเฉยๆนะคะ ไม่มีรูปภาพมาให้เราดูด้วย ใช่ไหมเด็กๆ มีแค่เรื่องเล่ามาให้เราดู นักเรียนเชื่อเหรอคะ หืม อ่า คุณครูเนี่ยไม่เชื่อนะคะ คุณครูจะต้องอ่าตอบด้วยหลักการแล้วก็เหตุผลด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีหลักฐานมาให้เราดู เป็นคำตอบที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า ถ้าคนไหนที่ตอบว่าหอยทากไม่น่าเชื่อถือใช่ไหม อ่า นิทานเรื่องนี้เนี่ยเขาสอนมาเพื่อเตือนใจ เตือนจิตใจนักเรียนนะคะ อ่า นักเรียนไม่เป็นไรนะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนนะคะ เวลานักเรียนตอบเนี่ย คุณครูขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าก่อนที่ นักเรียนจะเชื่อ อ่ะ นัก อ่า คุณครูขอเน้นย้ำนะคะ คำตอบที่ถูกต้องจะต้องเป็นคำตอบที่มีหลักฐาน ที่มีหลักฐานมาสนับสนุนคำตอบนะคะ นักเรียนก็เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนจะต้องอ่าเห็นด้วยกับคำตอบที่มีหลักฐานมาสนับสนุนที่เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือนะคะ นักเรียนจะต้องเห็นด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ทำไมคุณครูถึงบอกว่า ในคำตอบเนี้ยมันไม่น่าเชื่อถือ เพราะนักเรียนคิดว่ายังไงคะ เพราะว่าสัตว์ทั้งสามเนี่ย สัตว์ทั้งสามเนี่ยเป็นยังไงคะ ใช้เส้นทางเดียวกันไหมคะ ไม่ได้ใช้เส้นทางเดียวกันเลย ใช่ไหมคะ อ่า เวลานักเรียนวิ่งแข่งขันกันเนี่ย นักเรียนจะใช้เส้นทางคนละเส้นทางได้ไหม ไม่ได้ นักเรียนจำที่เราแข่งกีฬาสีได้ไหมคะ อ่า ยังมี อ่า ลู่วิ่งเนี่ยของใครของมันใช่ไหมคะ เขาไม่ได้ให้นักเรียนวิ่งอ้อมไปไกลๆนะคะ เข้าใจไหมคะ อ่า ฉะนั้นคำตอบที่มาสนับสนุน อ่า ในเรื่องนี้ก็คืออะไรคะนักเรียน ความเป็นจริงที่ว่า อ่า หมูป่าเนี่ยมีขายาวนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนนะคะ อ่า คิดถึง
เราควรรับฟังและยอมรับในคำตอบที่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือกว่าอาวีด้วยนะคะ แล้วเป็นไปได้ไหมคะที่คำตอบของ
เรามีความคิดที่แตกต่างกัน เนื่องจากเราเลือกใช้หลักฐานที่แตกต่างกันมาสนับสนุนคำตอบครับ
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดความเห็นที่แตกต่างกันแบบนี้ล่ะคะคำตอบของเรากับเพื่อนไม่เหมือนกันเลยเนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงคะเพื่อที่ทำให้คำตอบเนี่ยน่าเชื่อ
กิจกรรมนี้ใช่ไหมครับ
ก็มีหลักฐานที่นำมาสนับสนุนมีทั้งหมดนำมาวิเคราะห์ แล้วมาลงความการค้นพบข้อมูล สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำอีกอย่างนะคะ เด็กๆทุกคนและก็อาวีด้วยนะคะ เราควรรับฟังและยอมรับในคำตอบที่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือกว่า แม้ว่าคำตอบนั้นจะขัดแย้งกับคำตอบของเรานะคะ
คุณครูขออ่านักเรียนเมื่อจบเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยคุณครูขอเน้นย้ำกับนักเรียนนะคะว่าเราควรนะคะ อ่า
อาวีด้วยนะคะ เราควรรับฟังและยอมรับในคำ
อ่านักเรียนคุณครูขอฝากนักเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เราควรรับฟังนะคะ เราควร เราควรรับฟังและยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ เพราะว่า เราควรยอมอ่ะคุณครูขอฝากอ่ะทีนี้เมื่อเราจบเรื่องนี้ไปแล้วเห็นไหมคะคำตอบของคุณครูก็คือ หมูป่าทำไมคุณครูถึงตอบว่าหมูป่าคุณครูใช้หลักฐานสนับสนุนคุณครูใช้หลักฐานสนับสนุนอะไรคะนักเรียน เพราะว่าหมูป่ามีขายาวรู้ได้ยังไง อ่านี่ไงคะหมูป่าเป็นไงคะขายาวหอยทากเป็นไงขาสั้นนะคะฉะนั้นคุณครูจะต้องตอบอย่างมีอ่า คุณครูต้องเชื่อในหลักฐานที่มีอยู่แล้วก็ตอบอย่างมีเหตุมีผลนะคะะคุณครูขอเน้นย้ำกับนักเรียนนะคะว่านักเรียนควรรับฟังนะคะและความคิดเห็นนะคะ กับคนที่เขามีหลักฐานที่น่าเชื่อถือกว่าเราถึงแม้ว่าคำตอบนั้นน่ะ ถึงแม้ว่าคำตอบนั้นจะแตกต่างจากเรานะคะฉะนั้นนักเรียนจะต้องยอมรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นนะคะที่เขามีหลักฐานมากกว่าเราหลักฐานที่น่าเชื่อถือมากกว่าเรานะคะอ่าทีนี้นะคะวันนี้นะคะพอแค่นี้ก่อนนะคะอ่าเราก็มาเจอกันอีกที่วันจันทร์นะคะวันจันทร์นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะมาทำแบบฝึกหัดที่หน้า สามสิบสองนะคะมาตอบคำถามเลยนะคะจะได้ทำเสร็จๆนะคะ อืม อ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะนักเรียน เจอกันใหม่ในวันจันทร์ค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ อ่ะคุณครูขอฝากนักเรียนไว้อีกเรื่องนะคะ คุณครูขอฝากนักเรียนนะคะ แล้วก็ขอเน้นย้ำของ แล้วก็ขอเน้นย้ำนะคะ กับนักเรียนนะคะว่านักเรียนควรยอมรับฟังนะคะ ความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ยอมรับฟังนะคะ และยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ
ตอบที่มีหลักฐานเราจะเปลี่ยนไปนะคะ รับในคำตอบที่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือ
อ่ะคุณครูขอฝากนะคะนักเรียน เราควรยอมรับฟัง เราควรยอมรับและความคิดที่ อ่า เราควรยอมรับฟังและ
กว่า แม้ว่าคำตอบนั้นจะขัดแย้งกับคำตอบของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ทำกิจกรรม
ก็ไหม
ใช่แล้วค่ะ ก็มีหลักฐานมีทั้งหมด แล้วมาลงความการค้นพบข้อสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำอีกอย่างนะคะ
อ่ะสิ่งที่อยาก สิ่งที่คุณครูอยากจะเน้นย้ำอีกอย่างนะคะ ก็คือ
เด็กๆทุกคนและก็อาวีด้วยนะคะ เราควรรับฟังและยอมรับในคำตอบที่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือกว่า
อ่ะเราควรรับฟัง เราควรรับฟังและ
แม้ว่าคำตอบนั้นจะขัดแย้งกับคำตอบของเรานะคะ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำอีกอย่างนะคะ เด็กๆทุกคนและก็อาวีด้วยนะคะ เราควรรับฟังและยอมรับในคำตอบที่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือกว่า แม้ว่าคำตอบนั้นจะขัดแย้งกับคำตอบของเรานะคะ เป็นยัง
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมที่คุณครูฝากเอาไว้นะคะอ่ะวันสำหรับคุณครูนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ครั้งหน้าจะพามาอ่ะครั้งหน้านะคะ จะพานักเรียนมาวิเคราะห์อ่ะคำตอบในหน้าที่ สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบสาม นะคะ เจอกันอีกทีวันจันทร์ค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ เจอกันอีกทีวันจันทร์นะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ